สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นฝากกดหัวใจแล้วกดติดตาม Natcha ด้วยนะคะ ต้องการลดน้ำหนักต้องกินเพิ่มไม่อดนะคะ การลดน้ำหนัก อด ลด งดอาหารจานที่ไม่ใช่คำตอบ เมื่อเราต้องการลดน้ำหนัก สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือโปรตีนนั่นเอง ในภาวะปกติร่างกายของคนเราต้องการโปรตีนวันละ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม แต่เมื่อไรก็ตามที่เราต้องการลดน้ำหนัก คนที่ลดน้ำหนักนั้นต้องเพิ่มปริมาณโปรตีนเป็น 1.6 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม เพราะโปรตีนช่วยให้เราอิ่มท้องอยู่นาน และโปรตีนช่วยเพิ่มปริมาณกล้ามเนื้อ เพราะกล้ามเนื้อมีส่วนสำคัญในการเผาผลาญไขมันนั่นเอง และที่สำคัญสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือ การเลือกกินผักผลไม้ที่มีกากใยและรสชาติไม่หวาน เพราะการเพิ่มกากใยอาหารช่วยในเรื่องของการขับถ่าย และช่วยให้เราอิ่มท้องอยู่นาน เช่นเดียวกัน ที่สำคัญยังมีวิตามินเกลือแร่ ซึ่งร่างกายของเราขาดไม่ได้เลยนะคะ